ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมนำทาง The Series วันนี้เราจะมาเอาใจสายมูในชุดซีรีส์มูเตลูวิทยา The Science of Belief เคยไหมครับ สะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วมายืนจ้องที่ปลายเตียง แววตานั้นไม่ได้มาดี แต่เหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ซีรีส์มูเตลูวิทยาในตอนที่หนึ่งนี้ ฝันเห็นคนตายมาหา เขามาขอส่วนบุญหรือมาเตือนชะตาขาด เรื่องราวระทึกขวัญของกานต์ หนุ่มนักเรียนนอกที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งวิญญาณปู่ที่เสียไปแล้ว กลับมาหาในสภาพเลือดท่วมปาก และทิ้งรอยนิ้วมือปริศนาไว้รอบคอเขาในโลกความจริง มาร่วมลุ้นระทึกไปกับการค้นหาความจริงว่า ปู่ต้องการอะไรกันแน่ และกานต์จะรอดพ้นจากเงามรณะนี้ได้อย่างไร ฟังจบแล้วคุณจะเข้าใจว่า สัจจะวาจาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าคาถาอาคมบทใด ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆ ที่แฝงคติธรรมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวดีๆ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ